โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไซสวิตนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมาสอนทำสกิลจอสั่นกันนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมเขียน local script ด้วยเลยนะฮะโอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมแต่คนที่เขียนสคริปต์ไม่เป็นเนี่ยก็แนะนำให้ไปดูคลิปสอนเขียนสคริปต์ของผมก่อนนะครับผมแล้วค่อยมาดูคลิปนี้นะหรือว่าจะไปดูพวกสกิลตามเมาส์สกิลกดค้างอะไรแบบนี้ก่อนนะครับผมแล้วค่อยมาดูคลิปนี้นะเพราะว่าผมจะไม่ได้อธิบายเบื้องต้นละเอียดขนาดนั้น แต่ผมจะแค่อธิบายหลักการการทำงานของสคริปต์อันนี้โอเคนำมาเริ่มกันเลยนะครับ เราจะมาสอนทำสกิลที่จอจะสั่นนะครับผม โอเค เราเริ่มกันเลยนะครับผม local U I S เท่ากับ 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 game get service นะครับผม user input service ต่อไปเนี่ยเราจะเขียน local ply นะครับผม เท่ากับ r game player local player นะครับนั่นก็คือตัวของเรานั่นเอง เริ่มกันเลยนะครับผม local db เท่ากับอะไรก็ได้ เท่ากับ false แล้วกันนะฮะโอเค งั้นเริ่มกันเลย us input began connect function แล้วก็ press กับ chat เอ้ย เออ press กับ chat ก็ได้ โอเค นะ ก็อันนี้กดค้างไม่ได้นะครับ ผมแค่สอนกล้องสั่นนะ โอเคครับผม วิธีง่ายๆ get service user input service เนี่ย ก็คือเหมือนเป็นตัวเราที่ป้อนค่าเข้าไป เมื่อเราเริ่มป้อนค่านะผม ถ้า if เอ้ย ถ้าเป็น chat เนี่ย อันนี้จะเป็นตัวแปรอะไรก็ได้นะผม ผมจะเขียน chat ให้มันดูง่าย ถ้า chat then return โอเค return end แต่ถ้าถ้า press dot key code หรือว่าปุ่มปุ่มที่กดเนี่ย เท่ากับเท่ากับ enum enum นะผมเป็นคำสั่ง dot key code แล้วก็เลือกปุ่มที่เราต้องการ โอเคใส่แล้วกัน and db เท่ากับเท่ากับ false then เท่ากับเท่ากับก็คือค่าที่มันเป็นอยู่แล้วนะครับผม ส่วนเท่ากับตัวเดียวก็คือเหมือนเป็นการกำหนดค่าให้มัน สมมติมันเป็น false อยู่แล้ว เวลาผมจะเช็คว่ามันเป็น false หรือเปล่าก็เท่ากับเท่ากับ false แต่ถ้าผมอยากเปลี่ยนให้มันเป็น true ก็เขียนเท่ากับ true ไปเลย อ่ะ ตรงนี้น่าจะเข้าใจกันเนาะ ต่อไปนะผมจะเขียน db เท่ากับ true เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เขียนไปว่า r เขียนอะไรสักอย่างนี่แหละ อันนี้ก็คือสกิลของเรา แล้วก็ wait cooldown แล้วก็ db เท่ากับ false ตรงนี้เนี่ยเราจะมาตั้ง cooldown กันนะครับ local cooldown เท่ากับเท่าไหร่ก็ได้ เท่ากับสองแล้วกัน โอเค ส่วนอันนี้เนี่ยเราก็ต้องเขียนสกิลที่เราต้องการ ถ้าปกติเนี่ยจะเชื่อม remote event ไปที่สคริปต์ แต่วันนี้ผมมาสอนกล้องสั่น กล้องสั่นจะอยู่ใน local script นะครับ เพราะว่าเรากล้องสั่นแค่คนเดียวนะฮะ โอเค โอเค งั้น local hum ก็คือ humanoid เท่ากับ ply character Wait for child แล้วกันนะครับผม wait for child เหมือนเป็นการรอนะ เผื่อบางครั้งเนี่ย ถ้ามันหาไม่เจอมันอาจจะ error ได้สำหรับผู้เล่นบางคนที่เน็ตไม่ค่อยดีนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม hum dot camera offset ถูกปะวะ ไม่รู้ว่า o ต้องตัวใหญ่หรือเปล่า น่าจะ o ตัวใหญ่เนาะ เท่ากับ vector สาม dot new โอเคครับผม เรามาเขียนกันเลยฮะ math dot random ลบหนึ่งกับศูนย์โอเค แล้วก็ math dot random อ่าศูนย์กับหนึ่งโอเค แล้วก็ math dot random แล้วก็หนึ่งลบอ่าอะไรดีวะ <laughs> ศูนย์กับลบหนึ่งแล้วกัน โอเค อันนี้ก็คือไม่รู้ว่ามันจะเขียน คือจะเป็นตัวเลขไหนก็ได้เลยนะครับผมตามอยากอยากเขียนอะไรก็เขียนไปนะครับผมแต่อย่าเยอะแล้วกัน ผมจะเขียนเป็นผมชอบเขียนลบหนึ่งกับหนึ่งนะครับผม โอเค ถ้าจะให้มันสั่นหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราก็เขียนไปว่า for i เท่ากับหนึ่งถึงสิบสามดูโอเค for i คืออะไร for i ก็คือ เหมือนเป็นการ loop นะครับผม แต่ loop อันเนี้ย loop อันนี้เนี่ยมันจะทำอยู่ สิบสาม ครั้ง ก็คือพอครบ สิบสาม ครั้งแล้วมันก็จะอยู่นั่นเอง โอเคครับผม พอมันหยุดเสร็จแล้วเนี่ย hum dot camera offset เท่ากับ vector สาม dot new ศูนย์ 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 ให้มันกลับมาปกตินะครับผม โอเคงั้นเรามาลองดูกันนะครับ กด Z โอเค กด play กันเลย โอเค เราก็มาดูกันนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่า อ่า อันนี้ก็คือแบบที่มันแบบ easy มากนะ ผมคิดว่าเป็นแบบที่ง่ายที่สุดผมเลยเลือกมาสอนนะฮะ โอเคฮะ ลองพิมพ์ในแชทก่อน พิมพ์ในแชทมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ โอเค แล้วพอกดปั๊บ ปั๊บ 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 นี่ไง นี่ไง โอเค ได้แล้วนะฮะ นี่ก็จะสั่นแบบนี้เลย โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับจอสั่นนะ นี่สคริปต์ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ โอเค ก็สามารถเอาไปใส่กันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปนี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ